นี่กลับมาในส่วนของตัว Zoom License ที่อธิบายไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทุกท่านได้รับบัญชีสำหรับหน่วยงานไปแล้วตอนนี้นะครับ ส่วนผู้ใช้อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Zoom Basic นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ความต่างไปที่ list มานะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 ข้อก็คือเรื่องของ ข้อจำกัดเรื่องของเวลานะครับ ก็คือว่าถ้าเป็น Zoom License เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ที่ส่วนที่เป็น Zoom Basic ก็คือสามารถใช้ได้ 40 นาที 40 นาทีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าพอครบมันก็จะมีการขึ้นเตือนนะครับ แล้วก็ การเมื่อครบ 40 นาทีปุ๊บมันก็ connection มันก็จะหลุดไปเลยผู้เข้าร่วมประชุมก็คือจะหลุดไปหมดเลยนะครับ ก็คือขอให้เน้นย้ำว่าถ้าเกิดเป็น Zoom Basic เนี่ยก็ขอแนะนำว่าพอการเชื่อมต่อหลุดไม่ต้องตกใจนะครับ เพียงแค่กดเชื่อมต่อเข้ามาที่เลขห้องประชุมเลขเดิม ก็คือสามารถจะใช้งานได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ แล้วก็พอ Basic ก็คือใช้งานได้ไม่เกิน100อุปกรณ์พร้อมกันนะครับและส่วนการบันทึกก็สามารถจะบันทึกได้เฉพาะลงในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะส่งบนคลาวด์ได้นะครับ ทีนี้ในรูปของการเชื่อมต่อนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือแน่นอนครับต้องอาศัยเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ การเชื่อมต่อเพราะว่าบริการทั้งหมดที่เป็น Zoom เนี่ย มันไม่ได้มีตัวเซิร์ฟเวอร์ใดๆนะครับ อยู่ที่ศูนย์คอมพิวเตอร์เลย ทั้งหมดเนี่ยโปรแกรม Zoom ที่ติดตั้งใช้งานเนี่ยมันจะวิ่งไปหา เป็น Cloud Service ที่อยู่ในตัวอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้แน่ใจว่าการเชื่อมต่อเครือข่ายเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีนะครับ ซึ่งโดยมากแล้วถ้าเกิดเป็นการใช้ห้องประชุมหลักๆ ที่ค่อนข้างจะ เป็นการประชุมที่เรา เรียกได้ว่าเพิ่มความมั่นใจนะครับ ว่ามันจะไม่ได้มีปัญหาเกิดจากการเชื่อมต่อนะส่วนมากแล้วห้องประชุมหลักเราก็จะเชื่อมต่อโดยการใช้สายแลนนะครับ ซึ่งเหตุผลคือว่าเพราะว่าในการใช้ห้องประชุมหลักเนี่ยอย่าลืมว่าห้องประชุมนั้นเนี่ยการที่เรามีเครื่องที่เราใช้ Zoom เป็นตัวส่งภาพในการประชุมจากห้องนั้นไปแล้วเนี่ยครับในสภาพแวดล้อมเดียวกัน เรายังมีผู้เข้าร่วมประชุมที่จะมาในห้องนั้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราอาศัยการเชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เรารับประกันไม่ได้หรอกว่าณวันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าระหว่างที่มีการใช้การเข้าประชุมทางไกล ที่เครื่องประชุม Zoom เนี่ยเราใช้ Wi-Fi อยู่ แล้วเกิดผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเกิดเข้ามาแล้วเอ๊ะเห็นว่าการ session ประชุมไม่ค่อยมีอะไรไหนๆยังว่างๆอยู่ ยังไม่ถึงคิวของที่ตัวเองต้องพูดต้อง present เขาอาจจะดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆขึ้นมาผ่าน Wi-Fi ซึ่งตรงนั้นนะมันก็จะเกิดผลกระทบต่อการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ตัวเครื่อง Zoom ต่ออยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยตัวหลักๆแล้วถ้าเป็นไปได้อยากเลือกการเชื่อมต่อให้เป็น LAN ไว้ก่อนสำหรับตัวเครื่องหลักนะครับ ที่ใช้ในการประชุม นะครับ ทีนี้ถัดมาก็เป็นเรื่องของตัวโน้ตบุ๊กหรือ PC ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ ยังไง ต้องอาศัยตัวอย่างน้อยเป็นที่ใช้งานมานะครับ ก็เป็น Core i5 นะครับ ก็เป็น Windows 10 RAM อย่างน้อยคือ8 กิกนะครับที่เท่าที่ใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่านี้มันก็จะอาจจะมีผลในเรื่องของคุณภาพและความคมชัดของภาพนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของตัวอุปกรณ์นะครับ จะเป็นกล้อง ถ้าเกิดเป็นกล้องตัวโน้ตบุ๊กความคมชัดอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกล้องเฉพาะที่ใช้ในการประชุมก็มีความคมชัดภาพสูงตามไปด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ด้านเสียงนะครับ ก็แนะนำนะครับว่ายังไงก็ตาม ให้ถ้าเป็นไปได้ดีที่สุดเนี่ย ก็อาศัย ถ้าเครื่องประชุมเครื่องนั้นเนี่ยต่อกับเครื่องเสียงในห้องประชุมต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดเสียงสะท้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้งาน แค่ไม่กี่คนในห้องนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยว่าต้องมีเรื่องของ speakerphone นะครับ เพื่อจะให้ผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยได้ยินเสียงพร้อมๆกัน และตัว speakerphone ข้อดีมันคือว่ามันมีอุปกรณ์ตัดเสียงสะท้อนภายในนะครับทำให้เวลาเสียงหวีดเนี่ยมันจะไม่เกิดการกวนกันขึ้นนะครับ และถ้าเกิดเป็นการเข้าประชุมท่านเดียวนะครับ ก็แนะนำว่ายังไงก็ตาม basic ที่สุด safe ที่สุดคือว่าต้องมีพวก headset เอาไว้นะครับ หากไม่มีตัว speakerphone นะครับ ทีนี้ภาพห้องประชุมที่เราเคยมีการใช้งานซูมมานะครับ ก็มีขนาดหลายห้องนะครับ ก็10คน30คน80คนก็แล้วแต่ขนาดความเหมาะสมนะครับ ซึ่งนี้อย่างที่บอกครับ ถ้าลำพังไม่ได้ เน้น ว่า ต้องการใช้แบบต่อเนื่องยาวนานก็สามารถใช้ basic ได้เช่นกันนะครับ เพราะยังไม่เกิน100คนนะครับ ทีนี้ในฐานะที่ตอนนี้ทุกคนได้รับบัญชีแจกที่เป็นแบบ license ไปแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ของการใช้ห้องประชุมที่เป็นแบบ Zoom license ก็เพื่อว่าเราสามารถจะมีการประชุม แล้วก็มี การที่เข้าไปช่วยในการจัดการการประชุมนั้นได้นะครับ ซึ่งในประเด็นการจัดการการประชุมนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็คือผมจะ ใช้วิธีสาธิต จากการใช้โปรแกรม Zoom เข้าไปให้เห็นนะครับว่า พอเรามีอยู่ในบทบาทของการเป็นผู้เข้า ร่วมประชุมเป็น host แล้วเนี่ยเราสามารถจะทำอะไรเพื่อจะใช้ในการจัดการได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอแชร์เป็นตัวหน้าจอ ได้เลย